ผมอาจารย์ยุทธนานะครับศรีนวลประเสริฐจากภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันนะครับ ก็วันนี้ ได้รับเกียรติจากทาง R2R นะครับให้มาพูดเรื่องของงานวิจัยนะครับ ซึ่งงานวิจัยที่ส่งประกวดกับทาง R2R จะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับ การหาปริมาณแอนติบอดีต่อโบทูลินัมท็อกซินที่มีผลต่อทำให้การรักษาด้วยโบทูลินัมท็อกซินแล้วไม่ได้ผลครับ ในปัจจุบันนะครับการใช้โบทูลินัมท็อกซินในทางการแพทย์มีเยอะขึ้นนะครับ แต่เดิมเนี่ยก็คือใช้โบทูลินัมท็อกซินในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อและก็ระบบประสาทที่มีความผิดปกตินะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคคอเอียงโรคที่ ตาเหล่หรืออะไรพวกนี้ครับที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อและก็ระบบประสาท ทีนี้หลังจากนั้นแล้วมีการใช้โบทูลินัมท็อกซินเยอะขึ้นในทาง ผิวหนังนะครับ ในเรื่องของ aesthetic มากขึ้น พบว่าการใช้แอนติบอดีการใช้โบทูลินัมท็อกซินแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ มีในอัตราค่อนข้างต่ำนะครับ อยู่ประมาณสัก 0.4% หรือ 0.5% เนี้ยครับโดยประมาณ แต่ว่าปัจจุบันนี้มีการใช้ในด้านความงามที่เยอะขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีจำนวนที่ใช้เยอะขึ้นทำให้ อัตราการพบว่ามีผู้ที่ใช้โบทูลินัมท็อกซินแล้วไม่ตอบสนองครับผมก็มีปริมาณที่เยอะขึ้นตามลำดับ การไม่ตอบสนองมีจากหลายสาเหตุครับ สาเหตุหนึ่งก็คือการฉีดในปริมาณไม่เพียงพอ การฉีดในกล้ามเนื้อที่ไม่ถูกต้อง การฉีดที่ผิดวิธีอะไรพวกนี้ครับเป็นต้น แต่ทีนี้มันก็จะมีคนที่ไม่ตอบสนองจากปัจจัยอื่นนะครับผมที่ไม่ใช่ปัจจัยต้นเหตุจากการเทคนิคการฉีดปริมาณนี้ครับผมการใช้โบทูลินัมท็อกซินในทางด้านความงามพวกนี้ครับ เนื่องจากว่าเป็นการฉีดซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆครับผมเพื่อคงประสิทธิภาพของการรักษาด้วยโบทูลินัมท็อกซินนะครับจึงทำให้มีการฉีดซ้ำบ่อยๆ ทุก 3 เดือนทุก 6 เดือนนี้ครับเป็นต้น ฉะนั้น การฉีดบ่อยๆ ก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็เลยทำให้มีการเกิดการสร้างแอนติบอดีนะครับการใช้การตรวจหาว่าเอ๊ะคนนี้ที่ไม่ตอบสนองต่อโบทูลินัมท็อกซินเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากแอนติบอดีหรือเปล่านะครับผม แต่เดิมเนี่ยเป็นการทดสอบในห้อง ปฏิบัติการนะครับผมที่ใช้สัตว์ทดลองก็คือต้องใช้หนูนะครับผมโดยเราจะฉีดโบทูลินัมท็อกซินในปริมาณที่ทำให้หนูเสียชีวิต แล้วก็นำเลือดของคนที่คิดว่าแอนติบอดีเนี้ยขัดขวางการทำงานของโบทูลินัมท็อกซินฉีดเข้าไปในหนู พูดง่ายๆถ้าเกิดฉีดแล้วทำให้หนู ยังมีชีวิตอยู่ได้แสดงว่าเขามีแอนติบอดีที่มี neutralize antibody ก็คือขัดขวางการทำงานของโบทูลินัมท็อกซินแต่ถ้าฉีดแล้วหนูเสียฉีดแล้วหนูก็ยังเสียชีวิตเหมือนเดิมก็คือคนนี้ไม่มีแอนติบอดีต่อโบทูลินัมท็อกซินซึ่งจะเห็นว่าถ้าอันนี้มันจะถูกนำมาใช้ในทางการ ตรวจวินิจฉัยในการ routine ปกติเนี่ยนั่นหมายถึงต้องฆ่าหนูปริมาณเยอะมาก ซึ่งมันไม่สามารถเป็นไปได้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมีการทดสอบอีกเช่นกัน แต่เป็นการทดสอบกับผู้ป่วยเอง นั่นก็คือการทดลองการฉีด botulinum toxin นะครับเข้าไปที่หน้าผาก การฉีดแล้วถ้าเกิดฉีดแล้วไม่ตอบสนอง ฉีดแล้วโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียง อย่างเช่น ฉีดแล้วทำให้หน้าเบี้ยวไปทำให้หน้าไม่สมดุลกันเงี้ยครับ ก็จะทำให้เกิดเป็น burden ต่อคนไข้อีกเช่นกัน ก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ มันจะสามารถหาวิธีได้ไหมที่จะตรวจหาปริมาณแอนติบอดีในร่างกายของคนที่เคยฉีดแล้วบอกว่าไม่ตอบสนองต่อ botulinum toxin ว่ามีปริมาณที่สัมพันธ์กันไหมกับการที่คนที่ฉีด botulinum toxin แล้วไม่ตอบสนองเนี่ย เขามีในร่างกายเขานะครับ การทดสอบปัจจุบันเนี่ยจะมีการทดสอบอยู่ 2 การทดสอบ 1 คือการทดสอบหาแอนติบอดีต่อตำแหน่ง Active Site ซึ่งถ้าผู้ป่วยมีแอนติบอดีต่อตำแหน่ง Active Site นั่นหมายความว่าผู้ป่วยไม่สามารถที่จะใช้ botulinum toxin ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดหรือยี่ห้อใดก็ได้ก็ตามไม่สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่มีการสร้างแอนติบอดีต่อตัวโปรตีนประกอบนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ที่ศิริราชสามารถที่จะแยกได้ว่า สร้างแอนติบอดีต่อตัวโปรตีนประกอบ ที่มีปริมาณเยอะอย่างมีนัยสำคัญต่อ ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนชนิดไหนได้นะครับ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า ผู้ป่วยน่าจะหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนั้นออกไป แต่ให้ใช้ยี่ห้ออื่น ถ้าเราทดสอบแล้วยังไม่เยอะนะครับ หรือใช้โปรตีนประกอบหรือใช้ botulinum toxin pure ๆได้อยู่นะครับ อันนี้คืออีกขาหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถทดสอบอันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดผู้ป่วยที่อาจจะโชคร้ายสัก ประมาณหนึ่งก็คือมีการสร้างแอนติบอดีต่อตัว active site ของตัว botulinum toxin แล้วก็มีการสร้างแอนติบอดีต่อ complexing protein นั่นคือ2เร่งนะครับ อันนี้อาจจะต้องรอนะครับ เหมือนกับกลุ่มแรกครับ รออย่างเดียว รอจนกว่าแอนติบอดีจะลดปริมาณลงนะครับ แล้วก็มาลองทดสอบดูนะครับ ซึ่ง จากการติดตาม ผู้ป่วยนะครับผม ก็พบว่าในผู้ป่วยประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ทั้งหมดนะครับ มีการ ตรวจติดตามแล้ว 6 เดือนตรวจ 1 ครั้ง แล้วก็พบว่าแอนติบอดีของเขามีปริมาณลดลงนะครับ เราก็ลองฉีด botulinum toxin ดู เขาก็ยังตอบเขาสามารถกลับมาตอบสนองได้ใหม่ มันก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยทำให้คุณหมอที่รักษาผู้ป่วยหรือผู้ป่วยเองเนี่ยมีทางเลือกในการตัดสินใจมากขึ้นนะครับ คือเดิมเนี่ยถามว่าถ้าเราลอง search literature ดูนะครับ ก็จะมีคนบอกว่ามีการตรวจหาแอนติบอดีต่อ botulinum toxin เยอะหลาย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  paper หลาย report ที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ทุกๆทุกๆ report ไม่มีใครบอกเรื่องของปริมาณ ไม่มีใครบอกว่าตรวจอย่างไรในรายละเอียด และไม่มีใครบอกว่าต้องใช้ ตัด cut off ที่เท่าไหร่ นะครับ หรือบางอันก็คือยังใช้สัตว์ทดลองอยู่นะครับผม การทดสอบนี้ของเราสามารถบอกปริมาณได้ มี cut off ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่า ถ้าเกิน cut off ผู้ป่วยอย่าเพิ่งทดสอบอย่าเพิ่งได้รับการฉีด botulinum toxin เลย เพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สร้างการสร้างแอนติบอดีต่อ botulinum toxin อีก ซึ่ง มันจะวนกลับไปวัฏจักรว่าคุณอาจจะไม่ตอบสนองเยอะมากขึ้นกว่าเดิม ก็อันนี้ก็คือจะเป็นปริมาณเป็นการสรุปคร่าวๆนะครับ ว่าการทดสอบเนี้ยเป็นการช่วยบอกว่าคุณน่าจะเริ่มฉีดได้ใหม่แล้วหรือยังนะครับ แต่อันนี้ขอเน้นย้ำนะครับ ว่าจะต้องเป็นผู้ป่วยที่ มีปัญหาต่อการไม่ตอบสนองต่อ botulinum toxin จริง ๆ นะครับผม ถึงแม้ว่าการทดสอบนี้จะไม่ได้ยื่นขอverify นะครับว่าผ่าน ISO ไหมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วข้อกำหนดหนึ่งของการส่งทดสอบ ISO ก็คือต้องมีคู่เทียบ แต่ปัจจุบันว่าการทดสอบของเราเนี่ยมันไม่มีคู่เทียบนะครับ ผมว่าไม่รู้จะหาคู่เทียบจากตรงไหนนะครับ เพราะว่าในเอเชียแปซิฟิกของเราก็มีแต่เราเนี่ยครับที่เซตเป็นที่แรกนะครับของเอเชียแปซิฟิกแต่จริงๆก็จะบอกเป็นที่แรกของโลกก็น่าจะได้ มันก็เลยหาคู่เทียบทำให้ไปตรง กับเงื่อนไขของ ISO ไม่ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรายังใช้ มาตรฐานการควบคุมการทดสอบนะครับ กระบวนการทดสอบของมาตรฐาน ISO 15189 เป็นตัวครอบ กำกับการทดสอบอีกหนึ่งชั้นครับผม ทำให้การทดสอบของแต่ละครั้งของเราเนี่ยมีมาตรฐานอันนั้นอยู่กำกับอยู่ทุกครั้งครับผม อุปสรรคในเรื่องของ ผู้ร่วมวิจัยเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบว่าปัจจุบันนี้มีผู้ใช้ botulinum toxin ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นอุปสรรคจากความร่วมมือของ ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่มีปัญหา แต่จะปัญหามันจะอยู่ที่ว่าหนึ่งการทดสอบของเราเนี่ยก็พูดง่ายๆว่ายังเป็น in-house นะครับ เป็นการ พัฒนาชุดทดสอบด้วยกระบวนการของเราเองนะครับ เรามี control มี internal control อยู่แล้ว positive negative internal control มี control หมดในทุก step แต่ทีนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเป็น in-house เนาะเป็นการ พัฒนาชุดตรวจด้วยตัวของเราเอง ฉะนั้นความ variant ในแต่ละครั้งในการทดสอบมันก็จะมีเกิดขึ้น เราพยายามที่จะพยายาม control ในทุกๆครั้งของการทดสอบ ให้ค่อนข้างไม่แตกต่างจากการทดสอบทุกครั้งให้มากที่สุดครับ เป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่ายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแลบฝ่ายทางคลินิก และก็ฝ่ายของผู้ป่วย ฝ่ายของแลบก็คือเรามีอุปกรณ์พร้อม คนพร้อม โปรโตคอลพร้อม มีมาตรฐานคอยกำกับพร้อมนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือฝ่ายของ Human ในฝั่งคลินิก ก็คือ เราจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ initiate มาจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสีมาวณิชภักดีเดชานะครับ อาจารย์เป็นคน launch ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นช่วยกันตั้งคำถามนี้ขึ้นมา แล้วก็อาจารย์เป็นคนที่จะช่วยในเรื่องของการคัดเลือกผู้ป่วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานของอาจารย์ทั้งหมด ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของผู้ป่วยเองนะครับ ที่เป็น volunteer ให้เราเองนะครับ ซึ่งผู้ป่วยก็ต้องบอกว่ามีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆในทุกๆคนนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ อาจารย์อย่าเพิ่งตั้งกรอบตัวเองว่ามันจะต้องได้คำถาม เพราะคำถามบางทีอ่ะมันอยู่ที่บางทีอาจารย์กำลังทำงานอยู่แล้วอาจารย์เอะใจสักเล็กน้อยว่าเอ๊ะ ไอเนี่ย มันจะได้คำตอบไหมไอเนี่ยมันจะทำยังไง สิ่งนี้ที่เรากำลังทำอยู่หรือว่าปัญหานี้ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันช่วยผู้ป่วยได้ไหมแล้วคำถามเนี้ยมันพอที่จะมีอะไรที่เราสามารถที่จะเคลียร์ปัญหานี้ได้บ้างหรือเปล่า บางปัญหามันอาจจะเคลียร์ได้โดย การ ตรวจหาอะไรบางอย่างในทางคลินิก บางคำถามมันอาจจะต้องลงลึกนิดนึงก็คือทางใช้ทาง methodology หรือ method ทาง basic science นิดนึงห้อง lab ซึ่งถ้าอาจารย์บางทีอาจจะ ไม่ได้มี lab support หรือว่าไม่ได้มีอะไรพวกนี้ support จริงๆอยากให้อาจารย์หรือหลายๆท่านเนี่ยที่คิดคำถามตรงนี้ครับ กลับมาหาทาง pre-clinic ทาง basic science เลยครับผมเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ทาง basic science แล้วคิดว่า ในความรู้ความเชี่ยวชาญในแต่ละส่วนของอาจารย์นั้นน่าจะช่วยอาจารย์ได้ไม่มากก็น้อย